โอเค ได้แล้วได้ยินว่าสิให้ถืกใส่สงกรานต์บ่พ่อ
มั่นใจยุ่นแล้ว
บ่ค่ะฝันดีบ่ฝันว่าได้ทองได้เนื้อบ่
โอ้ยจะให้พ่อบอกเถอะมันชื่อความฝันบ่ได้มันเออ
ลืมแต่
บ่แม่นฝันแต่นำปลาซิวบ่เนาะ
เออจังว่า
ไปหาแต่ปลาซิวมาขาย
ฝันบ่ฝันก็สิให้เขาล่ะ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าสงกรานต์บ่ได้มาแล้ว
แม่น
เขาเจ้าเล่นน้ำเล่น
เดือนน้ำ
พอกัน
น้ำเปิด
กัน
หลังสงกรานต์ทีเดียว
เพลงกันบ่ได้มา เลขออกแล้วจึงสิมาหา
ยืนยันคำเก่าละ
วิ่ง
หกมึงเกิงรถ
วิ่งหกตัวเดียว
เออ บนล่างละ
บนล่าง
แม่นบ่แม่นก็ ดันเท่ากันงวนคิดว่าสิ แม่นอยู่นะ
มีผู้ได้หกบ่มีผู้ได้รู้หรอกจ้าว่าเลขสิออกตัวใด
เออ
ออกก็จะไปขายไหขายหน้าเสียผู้แล้ว
งวดนั้นพ่อสายให้พ่อสายให้สามหาเนาะ
อืม
ให้ให้ให้หาให้เก้าหากับตัวกันคือสามหาเลขออกสามหกเนาะ
เออ เออจ้ะ เออโอ้เดินเจ้าหัว
แต้มเดียวแล้วเลขพ่อสายต้องซื้อขึ้นซื้อลงเด้อค่ะ
ที่จริงเขาน่าจะให้รางวัลข้างเคียงกันเนาะพ่อเนาะ
เออจังหวะนี่
<laughs> พอมีแหงหัวใจอยู่เด้
นำรอยคุ้นรอยไปแล้วว่างั้น
แม่นจ้ะ
ว่าสิได้ครับอยู่
หกยังพอจับคู่
จับคู่กัน หกสามแล้ว
หกสามตัว
เอา
อืมตัวเก่า
เก้า
ก็ออกได้คือเก่าล่ะ
อืมอีหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเอ้ย
ตัวกันตัวใดพอ
ตัวกันเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ หกสามกับเก้าศูนย์ตัวใดเน้น
เน้น หกสามละ
เงียบจะไปอันนี้ก็อยู่
เน้นหกสาม
เออเน้นเน้นหกสามละ
กันเก้าศูนย์
เพราะว่ามันมักสั่น
มักหกสามมักเลขตัวเก้า
มักเลขตัวเก่าแมันวางได้ก็มักอยู่ตัวเก่ามันจะเป็นไหนบ่มันสิแม่นคือว่าบ่
เว้ยหันออกงวดนี้ออกหกสามอีก <laughs> สิบ่เผาผมมันออก
สิบ่กินข้าว
บ่บ่บ่จาก
สิกินมาม่า
แป้งสิ
คำไปคำมาแม่มันอยู่แต่สามกับสามนี่แม่
จ้ะ
สามหกแล้วก็หกสามอยู่ไงคนสิง่วงเตือบอยู่แล้ว
เฮ็ดคักแล้วมันบ่
เออ
ก็ยังได้เลขหกคือเก่า
เออ ส่วนเบิ่งคักแล้วก็ยังตกตัวเก่าอยู่เก่าอยู่บ่บ่บ่เปลี่ยนแปลง
อืม
คลิปหนึ่งคลิปสองคลิปโค้งสุดท้ายก็ได้
สายก็เลยให้วิ่ง วิ่งหกบนล่าง จับคู่ให้ให้หกสามเป็นตัวเน้นเก้าศูนย์เป็นตัวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่าง ให้ซ้ำนี่บ่ให้หลายตัว สาเหตุที่มาตามบ่อยๆนี่พอสายเราบ่ให้เลขหลายคู่เด้อพี่น้องให้บ่เกินสองคู่ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ
ตัวหนังสือ
ได้สลากจักใบแล้ว
ตัวหนังสือก็สิงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเงินบ่พอใส่ว่าจะเอาอยู่หน้าธกส
แม่น้องดาเขียนเองกับมือพี่น้อง
เห็นอยู่แม่นบ่พ่อ
เขียนนี่คือเด็กน้อยอนุบาลบ่พี่น้อง
เห็นอยู่ตน
เห็นตัวใด
เห็นสามหกละแต่ว่าหังอ่อนหกสามหกสาม
เห็นหกสาม
บ่บ่มีเออเงินบ่ถึงพ่อเงินบ่มีเลยบ่ได้เอา เดี๋ยวจะหาเบิ่งใหม่เยอะรอเด็กใหม่ทำงานมาก่อน
อืม
บ่ทันได้หมดดอก
จ้ะ
ยังอยู่จ้ะ
โอ้ยเลข
เลขบ่ดัง
เลขงวดนี้หกสามสามหกต้องเหลือ
เดี๋ยวตัวพอเป็นตัวเก้า
มันออกสองงวดแล้วแม่เป็นตัวเก่าแม่
ออกสองงวดนี่เรางวดที่สามกันที่มานี่ คนที่งงเลยเนี่ยแต่ว่าก็บ่งงหรอกมันออกได้
ถ้าเลข
ถ้าหกหกหกสามตัวตายออกได้น้องแป้งเป็นตะเงิน
แม่น
หกหกหก
กันว่า เดี๋ยวหัว
เลขออกหกหกหกสามตัว
เออเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สองเนี่ยเหรอ
ครั้งที่หนึ่งไงครั้ง
ครั้งที่สองหกหกหกโอ้ย
เบิ้ลหกเขาเอิ้นโอ้ยดับเบิ้ลหก
อืมจะมาขี้ขาดหมุนปานนั้นเนาะ
เออ ว่าออกไปตัวก็แม่นเขาจับตัวไหนคือออกตัวนั้นนะ
จ้า
แนวทางอะไรมีให้จำนี่ละมาโค้งสุดท้ายก็ให้ตัวเก่าเก่าอดถือให้ เอฟ ซี พี่น้องร่ำรวยทุกคนเนี่ยก็ใกล้
ค่ะบ่เคยเปลี่ยนแปลงขอบคุณพ่อสายหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อสายนะคะยังยืนยันคำเดิมตัวเดิม
ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซีเอ้ย
วิ่งหกบนล่างจับคู่ให้หกสามเป็นตัวเน้นเก้าศูนย์เป็นตัวกันนะคะ อ๋อ
เรียกเรียกสองตัวตัวบ่หลายตัวดอก
บ่ให้หลาย
บ่บ่ให้กลับซ้ำ
เนาะเลขน้อยๆถ้าพี่น้องบ่
เออเพียงเพียงเพียงทุน
ห้ามกลับ
มักหกสาม
บ่ให้กลับเลย
พี่ถ้าพี่น้องบ่มักหกสามก็ก็นำเก้าศูนย์พี่น้องเอ้ย
อืม
เพียงเพียงทุน
ทำนั้นตัว
ตรงตรง
อืมเลขบ่หลายๆหาง
เขาคือเขาหลุดคือหลุดไปเลย
แม่นจ้ะ
ตรงตรงห้ามกลับ อ่าให้
เรียกสวยอยู่หรอก
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสายนะคะเพิ่นบอกตรงๆบ่ต้องกลับพะนะ
เพียงทุน
ลงทุน
เออแต่
ช่วงนี้หยุดตลอดแมันบ่พ่อใกล้
หยุดบ่มีงานเลย
บ่มีงานนะ
ใกล้ฮอดสงกรานต์แล้ว
ปลูกปลูกมันกับพ่อกระเทือนมุ้ยผู้อื่นไถบ่เขา
แม่นจ้ะมันมันมันแก่น
เขาเจ้ายานบ่เกิดอืม
ฝนตกกันนานๆตกทีหนึ่งเนาะ
โอ้ยมันบ่พอสิซุ่มซี่ลงหัดพ่อสองข้อมือ
แม่บ้านหนูคือแห้งแท้
เออมันแห้งไปทางบ้านน้อง
เอ้ยเมื่อวานนี่ก็ตกกะทางบ้านอื่นเขาตกเป็นโตงน้ำเป็นคู
แว่ง จังหวะแต่ว่าไปทกสก็เป็นที่เปียกอยู่บ้านเฮาบ่เปียก
อยู่เฮาอยู่ข้ามเหมือนแก้วพี่น้องเอ้ยบ้านแมวนาอยู่เนี่ยพอได้ค้าลายอยู่
นั่นเริ่ม
อ่ะสรุปเลขพอใจทองพี่น้องเก็บหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
นั่นละแนวทางก็ได้บอกพี่น้องเอฟซีบนรถ
ถ้าบ่มักหกสามก็จัดเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ อ่านออกบ่เนาะต้องซื้อตามโค้งสุดท้ายพี่น้อง
มักกะเรียนว่ามักกะปานไป
ลาวผสมไทยเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อตัวหนังสือก็ได้
ชอบก็จัดบ่ชอบก็ผ่านน่ะเนาะ
อืมแม่นเป็น
ปานทนแล้ว
มีแค่นั้น
กำลังใจกันให้
เออกะแจนั่น
ออกมาจั่งรู้เนาะว่าอาจารย์ใดสิเข้าอาจารย์ใดสิหลุดเพราะว่าเราก็บ่มีผู้
แมน
วันที่สิบหกเมษา
ใดรู้
สิบหกเมษาออกวันพุธซ้ำตัว
สี่โมงแรงถึงจะรู้เนาะว่าจะออกตัวไหน
เออ อังว่าหันออกวันพุธว่าหันออกวันอังคาร
จ้ะ
วันนี้ออกวันพุธวัน
อืม
พุธสิบหกเมษา
จ้ะ
ตรงกับวันพุธวันยังก็ซื้อเขาน่ะบ่ได้เกี่ยว
อืม
ขันดวงเฮาเขาดีกัน
ถ้ามันจะถูก
เออ
ต้องได้
วันไหนก็ถูก
หนูเห็นหนูเห็นแม่เอาปลาซิวมาขายไปไปหาไสมา
เออพุ่นละข้องคุมเหนียวมันเก่าพุ่นละมันเคยไปพุ่นละ
อื ม
มันดีอะมันเคยไป
ได้หลายเติบอยู่
บ่หยุดจักมื้อ
มันอยากห้างว่าเราไปดูข้างไรจิไปบวกไม่อยู่
ปลาซิวจำหน้าได้แล้ว
เออจำนะไปมีแต่ผู้เดียวคว้างเงานี่ไปฟังนี่เรากลับขึ้นมา
ไปยามใดมันก็สิว่าแม่พ่อใหญ่ผมขาวๆมาอีกแล้วสู้ลบลบลบ
คำนี้ได้ก็คือสิ่งนี้เนาะ
หนีบ่รอดเพราะว่ามัน คล้องแคบมีแต่ยางไรเออ
ปลาซิวคือสิว่าลบเฮาลบลบมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วสองผัวเมียนี่มาอีกแล้วดับแนวกะคักเลย
ชุกเรียนน้ำแต่นั้นสู้อาบน้ำบ่ลอยโอ้บ่อย ชกเกียบผ้า
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง ผู้มะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยัง ฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือแสดงว่าคนมือมือมือเย็นเลยเนี่ย
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็ดจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมัน
มันนักลูกมัน
มันพากันนอนเลย โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมกเนาะ ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บมา ดูหอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
เป็นสุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุดๆเลย ป้าสะออนก็จะปลูกไปปลูกดีเลย
พันธุ์ใดฮะ
พันยังบ่รู้นำเด้อนี่ก็บ่รู้พันพี่น้องเอ้ยบ่รู้เด้อ
เขือเทศ พริก ข้าวโพด ต้นหอม
มันทำมันแดงมันสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ
แม่นลูกแดงมันเก็บไปขายแล้วเหลือแต่ลูกขาว
ขายสูงเลย